เป็นตั้งแต่สุขามานะครับ ผมก็เป็นสุขามานะครับแล้วก็ยกฐานะตั้งแต่ปี สี่สองนะครับ เป็นเทศบาลตำบล พร้อมทั้ง ท่านก็เป็นสุขานะครับผมก็เป็นสุขากันนะครับพี่อึ่งก็เป็นสุขานะครับจนยกฐานะกันมาแต่เช็คประวัติแล้วเนี่ยพี่วิกับพี่อึ่งเนี่ยเป็นสุขารุ่น พี่ผมอีกหนึ่งปีเพราะว่าอีกหนึ่งสมัยมาเยี่ยมในภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับ ขอให้ท่านเดินทางมาเยี่ยมจังหวัดจันทบุรีของเรา ผมสัญญานะครับกับพี่วิว่าจะให้การต้อนรับนะครับแล้วก็จะดูแลนะครับคณะของท่านนายกอึ่งเนี่ย ด้วยความเต็มใจนะครับและด้วยความจริงใจนะครับก็ในโอกาสนี้ ผมไม่ทราบอาหารจะถูกปากหรือเปล่านะครับถ้าไม่ถูกปากก็ต้องขออภัย
สุกิจ สฤษดิชัยนันทา นายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตร ท่านวิโรจน์งามระเบียบ นายกเทศมนตรีตำบลเนินสูง ท่านวิสูตรจงชวนิตนายกเทศมนตรีตำบลบรบือ คณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ร้อยตำรวจตรีน้อยจำนงศรีประธานชุมชนต้นลำน้ำเขียว ท่านวิชัยจำปามูลประธานชุมชนวัดบรบือชราราม ท่านพุทธาโคตรปทุมประธานชุมชนสนามชัย ท่านวรชัยทองสิริประธานชุมชนประชาร่มเย็น ท่านปาริฉัตรพงษ์พิบูลประธานชุมชนขวัญเมือง ท่านธนัทเนื่องละมุนประธานชุมชนร่วมใจพัฒนาครับนี่คือประธานชุมชนทั้งเจ็ดชุมชน ท่านประดิษฐ์อัมภัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลบรบือ ท่านบัวไขโคตรปทุมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลบรบือ ท่านอารามลอมโฮมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ตำบลบรบือและท่านชัยชนะฉายรื่นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ตำบลหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา คุณอิสรารัตน์คำเดชหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล คุณพัฒนาจันทวัฒน์ผู้อำนวยการกองช่าง คุณสังวานศรีแผ่นบานผู้อำนวย
ท่านนายกเมืองจันทนิมิตร ท่านวิโรจน์ นายกเทศบาลตำบลโนนสูง วงเล็บป่าเบิร์ด ครับ พนักงานสมาชิก ส่วนหัวหน้าส่วนการงานของเทศบาลเมืองจันทนิมิตร ทุกท่าน วันนี้ผมในนามของเทศบาลตำบลบรบือ ใครขอขอบคุณที่ ได้รับการต้อนรับ เป็นอย่างดียิ่งนะครับ ก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวบรบือได้รับและประทับใจอย่าง เป็นสุขาภิบาล มารุ่นไล่เลี่ยไล่เลี่ยกันนะครับ ผมเป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ส่วนท่านรองนายกผมเป็นมาตั้งแต่ปี แต่เส้นตามฟ้าสองเรานะเหมือนทางจำลวง
องรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า บอระมือหาพื้นที่ไว้ พร้อมบอระมือ บอระมือ เตรียมตัว รางวัลมารางวัลมา มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคือผมพวงรู้บารมีเที่ยวข้าไทยไปเมื่อเดือนเก้า สุขสกาวกลับมา กลับมา กว่าคนสวย ถ้าคนร่ำรวยก็อาจจะมี ทีนี้ไม่มีความ จันระเบิด เออก็ได้ครับ นะครับหมายเลขแรก หมายเลข หมายเลขนี้ดีนะครับเพราะเป็นหมายเลขแห่งความรักหมายเลขสิบสี่ มาแล้ว หมายเลขที่สอง
เรือล่มไม่น้องเงินทองจะไปไหน
อย่านั่ง